สวยมากโอ้ย
โอ้ยไม่มีอะไร
สุดยอดเลยอ่ะ
อย่างนี้
โอ้ยอาจารย์ละเอียด
โอ้ยสวยไม่แล้วสีมันสวยด้วยอ่ะ
ดอกไม้ อาจารย์ชอบดอกไม้
ได้สีอย่างนี้ใส่
เพราะคิ้ว
ตอน
เนี่ยงาน
คิ้วคิ้วงานงานแพงนะ
สีมันจะ
อาจารย์บอกก่อนว่า
งาน
สวย
ผ้าเม็ดเท่าไหร่
คิ้วงานก็ต้องสีเซอร์ๆอย่างเงี้ย
บอกเท่าไหร่
ใช่ฮะสี
เม็ดละ
อาจารย์คิ้ว
สวย
780
งานมันจะแบบ
นี่ที่สวยว่าเม็ดละ 700 ค่ะ
อาร์ตดี เออ
สวยมันสวยที่
เออ
เออ
ผ้า
เออ
ทอญี่ปุ่น
ใช่
โอ
ญี่ปุ่น
ผ้าก็จะผ้าญี่ปุ่นไม่ใช่ผ้าทั่วไป
้ ไม่แล้วเออแล้วฝีมืออย่างนี้เนาะ
เออ
โอ้สวยจังเลย
โห
อาจารย์แล้วแบบอื่นทรงอื่นมีใบใหญ่
มี
เยอะเลย
มีหลายอุ้ยอย่างนี้เราตามไปดู
โอ้ ยอ่ะ
ไปเรียนทำด้วยตัวเองก็ได้
คุณนายคะคุณนาย
เออ
ถ้ามีเวลา
ทำใบใหญ่ๆนะแล้วใส่ของนะ
โอ้ย
เว้
น่ารัก
โอ้
ย
ย
โอ้ยเขาทำ
ใบใหญ่มีไหม
ใบใหญ่ๆเนี่ยใบใหญ่อย่างเงี้ย
อยู่
แปะกันตาถึงแฉะ
เนี่ย
ใบใหญ่มีไหมคะ
อืม
มี
มี
นี่ใบ
ไม่นี่อาจารย์ทำใช้เวลาเท่าไหร่
เป็นยากก็มี
เป็นยาก
ใช้เวลาเท่าไหร่ตรงเนี้ยสำหรับใบเนี้ยใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ
ก็ทำวันละกี่ใบล่ะ
นี่ใบไม้วันละใบ
เนี่ย ใบไม้ทำวันหนึ่งคุณได้กี่ใบอ่ะ
อ๋อ
ถามอ่ะ
แค่ไป
อ๋อมาประกอบใช่ไหม
หนึ่ง
ดอกก็สวย
ก็
อันนี้หนึ่งนะ
ดอกสวยสวยมาก
ลอกลายใส่ผ้า
กินก่อน
อ่าฮะ
ถูกไหมอันที่สองตัดชิ้นส่วนทุกชิ้นให้มันเหมือนกันเนี่ยอย่างสมมติตัวนี้นะเนี่ย1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นและแค่
ส่วน
เออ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 
หมวกอ่ะ เนี่ย1ชิ้น2ชิ้น3 ชิ้น
เอาเยอะชิ้นเอาไว้ตลกไป
4 ชิ้น อันนี้ 6ชิ้นกี่ชิ้นเนี่ย
อืม
นี่อีกชิ้นหนึ่งนะ
โอ้เออเออ
แล้วมาต่อกัน
แล้วมาต่ออีก
แล้วนี่ไป
ต้องมีสมาธิมากเลยนะทำเนี้ย
เรียน ตัดมาป่ะคะหรือว่า
ต้องใจรัก
เรียนกับคนเกาหลีตอนแรก
โอ้
เรียนกับมันตังก็เสียนะค่า
อยากอยู่
เออ
เรียน
แล้วเอง
600เวลาเรียนเวลาทำผิดอ่ะ
โอ้ยเหรออาจารย์ไม่
เฮ้ย
ตีมือ
ตีมันกลับมาบอกว่า
ถ้าผิด
พอดีมือมันกระเด้งกลับ
อะ อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่พี่รุ่นพี่
อายุยังน้อยกว่าเราเลย
อ๋อเหรอ
เหรอ
อ๋อเขาถือว่าเขาเป็นครูไง
แล้วเว ลาเย็บนะเย็บจริงๆเย็บจริงๆให้เย็บ
อ๋อเหรอพวกนี้เอาจริงนะ
ทีมันพูดไทยไม่ค่อยได้เย็บจริงๆเย็บจริงๆ
เรียกอะไร
อาจารย์เลยเป็นสวย
อาจารย์เลยสวยเลย
ตังกูก็เสีย
ว่าเกาหลีมาทำอะไรทำจริงนะ
ใจเสียเนี่ยแบบคนเกาหลีนะ